ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ได้มีคำถามหลากหลายนะครับจากผู้ที่นำไปใช้งานนะครับเป็น feedback หลังไมค์มานะครับว่าโอ้คุณครูครับ เอาชื่อเอาระบบไปใช้แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะเพิ่มลบรายชื่อมันทำยังไงนะครับ ดูเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ลิงก์มานะครับเราได้ลิงก์มาเราได้ลิงก์ของโรงเรียนนั้นมานะครับ เราก็เข้าไปที่ลิงก์แล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่ตรงผู้ดูแลระบบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ผู้ดูแลระบบเสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับถ้าจะเข้าได้นะครับจะต้องเป็นเจ้าของที่ เอาระบบตัวนี้ไปใช้นะครับอีเมลตัวนั้นนะครับก็แต่ละโรงเรียนที่เอาไปใช้มีอีเมลที่ผมแจ้งไว้แล้วนะครับก็ไปที่สมมติเมลตัวนี้นะครับของผม ผมก็จะ ใส่รหัสผ่านนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บ เขาต้องเข้าอีเมลด้วยนะครับตัวนี้เสร็จแล้วก็จะเข้าลิงก์ตัวนี้มานะครับก็จะเป็น ไฟล์Google Sheet นะครับ จะมาอธิบายทีละส่วนเลยนะครับว่า อะไรทำตรงไหนอย่างไงคุณครูจะต้องเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ ถ้าคาบศูนย์นี่ก็คือคาบโฮมรูมก็แล้วกันนะครับแล้วแต่ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นคาบอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนเวลาตรงนี้คุณครูจะเปลี่ยนคาบศูนย์เนี่ยเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เปลี่ยนได้เลยนะครับเวลาเปลี่ยนก็ให้เวลามันต่อเนื่องอย่างเช่นว่า ตี 5จนถึง 8:30 นตรงนี้ก็คาบที่2ก็จะต้องเป็น 8:31 นนะครับก็ต้องต่อเนื่องอันนี้25อันนี้ก็ต้องเป็น26อย่างนี้ต้องต่อเนื่องไปอย่างนี้นะครับเพื่อให้ระบบมันทำงานได้เสถียรนะครับเรื่องของเวลาตรงนี้ว่าคาบไหนจะเปลี่ยนยังไงก็ไปเปลี่ยนกันเอาเองเลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นวันที่นะครับเปลี่ยนครั้งเดียวตรงนี้นะครับแต่ลืมเปลี่ยนนะครับตรงนี้ เวลาคุณครูใช้ไปเทอมหนึ่งสิ้นเทอมมาแล้วเทอมใหม่จะใช้อีกเราจะต้องดูว่าวันนั้นเปิดเรียนวันที่เท่าไหร่เวลาเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ double click นะครับนี่ก็จะมีวันที่ให้เราเลือก สมมุติว่าโรงเรียนเปิดวันที่30เปิดวันที่30ตุลาสมมุตินะครับ เราจะต้องตั้งค่าตรงนี้ให้มันเป็นวันที่28ตุลาให้มันขึ้นต้นเป็นวันจันทร์เสมอนะครับเราจะไม่สมมติว่าเราจะเปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนเป็น เนี่ยอย่างนี้วันจันทร์นะครับเราจะไม่ตั้งค่าอย่างนี้นะครับ24อย่างนี้ไม่เอานะครับ ถ้าตั้งค่าเป็น24ตรงนี้ สัปดาห์วันแรกมันจะเป็นวันพฤหัสนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเวลาเราตั้งค่าถ้าสมมติว่าโรงเรียนเปิดวันที่28ไม่ใช่ดิ25 25อย่างนี้นะครับเราก็จะต้องไปเลือกวันที่25อะไรอย่างนี้นะครับ25อย่างนี้ไม่ได้25เป็นวันศุกร์เราก็ต้องเลื่อนมาเป็นวันจันทร์ อย่างนี้นะครับก็วันศุกร์ก็จะเป็นวันที่25โอเคไหมครับอันนี้วิธีการตั้งค่าวันที่อันนี้ตั้งครั้งเดียวนะครับตั้งครั้งเดียว โอเคนะครับต่อไปนะครับต่อไป ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ เป็นการเพิ่มลบรายชื่อนี่แหละครับ ประเด็นสำคัญเลยตรงนี้นะครับ ประเด็นสำคัญเลยนะครับ ตรงนี้นี่ อ่ะทีนี้สมมุติว่าจะเพิ่มรายชื่อ สมมติว่าอันนี้มี เพิ่มรายชื่อเข้าไป ถ้าจะลบก็ลบเลยนะครับ ถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มนะครับ หรือว่าจะลบคนนี้แล้วเอาชื่อนี้มาแทนได้หมด ระบบจะทำงานอัดให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ครูที่ปรึกษาก็เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ครูที่ปรึกษาเปลี่ยนนะครับ ตรงห้องตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไฟล์ตรงนี้เป็น1/1อยู่แล้วนะครับผมจะเพิ่มไปเป็นนาย มานะกันละกันมามีโอเคมั่วๆไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้ปุ๊บเราเพิ่มเสร็จ และมันมีตรงนี้ นะครับ ถ้ามันมีรายชื่อมีลิงก์อะไรตรงนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการถ้าสมมุติว่า คุณครูจะย้ายชื่อ เด็กจากห้อง1/1จากห้อง1/1อย่างนี้นะครับ ไปไว้ห้อง1/2อย่างนี้ สมมุติผมจะย้ายไป1/2ผมลบห้อง1/2ทิ้ง แล้วผมก็จะเอาห้อง1/1สมมติว่ามันมีการขยับชั้นนะครับ ผมจะย้ายจากห้องนี้มาห้อง1/2ผมก็แค่ไป เอารายชื่อที่เราต้องการให้มันอยู่1/2มานะครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้1/2อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดมันมีลิงก์อะไรตรงนี้ด้วย ถ้ามันมีลิงก์มีชื่ออะไรเด็กตรงนี้ด้วย ให้เราทำการ Copy ไปด้วย แล้วก็เอามาวางไว้ที่ห้อง1/2ตรงนี้ โอเคไหมครับ อันนี้1/1ก็ วิธีการย้ายก็คือก๊อปชื่อตรงนี้ มาใส่ไว้1/2ตรงนี้ และก็ก๊อปรายชื่อกับลิงก์ตรงนี้ มาใส่ไว้ตรงนี้ โอเคไหมครับ แค่นั้นเองเวลาย้ายรายชื่อนะครับ หรือว่าถ้าจะเพิ่มลบก็เข้ามาที่นี่เหมือนเดิม สมมติว่าจะ เพิ่ม ไปแล้ว ถ้าจะลบ สมมุติลบไอ้คนที่4ออก อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องจัดการรายชื่อให้เรียบร้อย ลบตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ขยับมันมาให้มันติดกันอย่างนี้ โอเคไหมครับ อันนี้คือการลบเพิ่มลบรายชื่อ เสร็จแล้ว พอเพิ่มลบเสร็จ เรามาเช็คดูในระบบนะครับว่า มันสามารถเพิ่มลบได้มาดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้มีเพิ่มมามีนะครับ มามี อันนี้ก็ก๊อปรายชื่อมาเฉยๆตรงนี้ก็จะเป็นมามีนะครับ เราลองมาดูนะครับ1/1นะครับ1/1ดูซิว่ามีมามีขึ้นมาไหม ดูนะครับ ดูนะครับ รอโหลดนิดนึง ระบบก็จะโหลดรายชื่อขึ้นในอัตโนมัติ มามีอยู่ด้านหลังสุด นี่นะครับ มามีขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ถ้าจะลบล่ะ ถ้าจะลบสมมุติว่า ไอ้นายไอ้สองเนี่ย มันไม่อยู่ในโรงเรียนนี้แล้ว มันจะออกมันจะย้าย เราก็กลับมาแล้วก็ไป เอาไอ้สองออกนะครับ ลบไอ้สองออกนะครับ แล้วก็ ขยับหารายชื่อให้มันชิดติดกันอย่างนี้ โอเคไหมครับ คุณครูที่ปรึกษาถ้าเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนไปตามห้องนั้น ห้องนี้เป็นครูที่ปรึกษาอะไรแล้วก็เปลี่ยนไป ก็คือพูดง่ายๆคือขยับรายชื่อตรงนี้ แล้วก็อะไรที่มีตรงรายชื่อเก่าตรงนี้เราขยับไปด้วยนะครับ ตามไปด้วย เรามาดูซิว่า ไอ้ที่เอาออกไปเมื่อกี้เนี่ยหายไหมนี่ตัวนี้นะครับเรากด refresh หนึ่งครั้ง ฟึบ รายชื่อมันก็จะหายไป นะครับ อันนี้สำหรับผู้ดูแลระบบนะครับ ตรงนี้ผู้ดูแลระบบของโรงเรียนนั้นที่สำหรับเพิ่มรายชื่อนะครับ สามารถช่วยกันเพิ่มลบได้นะครับ ก็แจ้งมาที่ผู้พัฒนานะครับ จะให้ แชร์ให้นะครับสำหรับคนที่จะช่วยกันเพิ่มลบรายชื่อ จะได้รวดเร็วและสะดวกนะครับ อ่ะเห็นไหมครับไอ้เจ้า2หรืออะไรหายไปแล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค อันนี้คือการเพิ่มลบรายชื่อนะครับ โอเคไหมครับ ตามนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอนำเสนอการเพิ่มลบรายชื่อไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ